พี่น้อง ประมาณนี้เลยค่ะ ดอกเดียวแกงอิ่มเจ้าค่ะ สเตยเซอร์พิษอย่างสวย อุ้ย ไปไปค่ะ ไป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  จ้าพี่น้อง เจอเห็ดแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นะคะ ถมเข้าไว้ ถมไว้พี่น้อง โอ้ย งามๆ เลยพี่น้อง เอ๊ะ เดี๋ยวๆๆ พี่ค่ะ หมู่เขา พี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ เนี่ย พี่น้อง เนี่ย โอ้ย ตะมุตะมิเลยค่ะ อย่างสวยเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ นะพี่น้อง สามดอกยักษ์ๆ สวยๆ เลยค่ะ กลุ่มนี้ได้หลายดอกเลยเพื่อนๆ โอเค ตัดขาก่อนนะจ๊ะ น้อง สุดยอดเลยแม่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดจ้า อีกดอกหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อย่างสวยเลยค่ะที่รัก ไปกันจ้า อันนี้ทีมเห็ดนาแลพี่น้อง นะคะ เอาไปล้างนึ่งไว้ถ้าอันจิ้มแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ ทีมเห็ดนาแลจ้านี่ แม่นหมดเลยค่ะนี่ เนี่ย ดอกสวยๆ อยู่ค่ะนะ เอา เป็นตาเอาก็เอาเนาะพี่น้อง เอา ดอกหนุ่มดอกน้อยอยู่ก็เอา บ่งกิน หลายอยู่พี่น้อง เพี้ย เพี้ย แต่ว่าซุมนี้ฉันบ่เอาดอกนี่ ดอกน้อย เนี่ย คันล่างสิบ่เอาเนาะพี่น้อง ไปจ้า เห็ดนาแลสวยๆ จ้า บ่เอาหัวละพี่น้อง ที่ก่อนบ่เอามันเอาไว้นี่ค่ะ ทีมเห็ดนาแลจ้า หนุ่มๆ อยู่ที่ก่อนบ่เอาเด้อค่ะ รอบนี้คาดล่างจ้า โอ้ย ยี่ก่อนเห็ดหัวมันขาดแล้วค่ะ สไตเซอร์พิษดอกนี้เห็ดหัวขาดแล้วจ้า อันนี้นะพี่น้อง ก่อนถอนมาใส่ไว้นำกันนี่ งามแฮงจ้ะ มึงดู อุ้ย มันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง กินได้อยู่เด้อค่ะ แต่ว่าบ่เอา ย่านมันเป็นตัวเหมือนเนาะจ้า ไปค่ะ เห็ดโพดเห็ดเกินพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ เห็ดค่ะ ฝูงเห็ดจ้า เห็ด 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 เบิ่งหม่องนี้พี่น้อง ป๊าด แต่ว่า ยายก่อน อุ้ย ยายก่อนสิพาท่านผู้ชมมาเห็ดนาแลกลุ่มนี้ งามแฮง หนุ่มแฮงจ้ะนี่ ป๊าด เบิ่งดู เบิ่งดู โอ้ยเนาะ มึงดูค่ะ เห็ดนาแล นาแลค่ะ นาแล กินได้ เห็ดอันนี้แซ่บคัก แต่ว่าตัดสินใจไม่เอาแล้วกันนะ เป็นภาระให้ฉันอีกแล้ว ไปแล้วจ้า น้อง พ้ออีกแล้วจ้า ถอนเลยค่ะ ถอนเลย นี่ นี่ มีเพื่อนเขาด้วยค่ะ เขามากับเพื่อนเขา เพื่อนเขาอยู่นี่จ้า นี่เพื่อนๆ ว้าว ไปแล้วจ้า พี่น้องเห็ดจ้า เติงเคิงอยู่พี่น้องเห็นบ่ อุ้ย ไปก่อนบ่ไปเอามันดอกเด้อค่ะ มันอยู่หั่นละ นี่ดอกหนึ่ง นี่เพื่อนเขา เห็ดผึ้งค่ะ อุ้ยพี่น้องไป ฝนสิตกห้ามแล้วจ้า กลับบ้าน